สำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่เข้ามาสู่วงการ SME นั้นจะต้องมีกลยุทธ์เป็นผู้นำกันสักหน่อยครับ ซึ่งในวันนี้เรามีความรู้เล็กๆน้อยๆที่เป็นคุณสมบัติของผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่จะต้องมี 7 อย่างครับ อันดับแรกเลยต้องเป็นนักแสวงหาโอกาสครับ ต้องมองเห็นโอกาสแม้ตกอยู่ในภาวะวิกฤต โดยมองเห็นโอกาสแล้วหยิบฉวยขึ้นได้อย่างเหมาะสมครับ อาจทำให้กิจการของเราพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือได้เลยครับ ไม่ใช่มองเห็นโอกาสแล้วปล่อยให้หลุดลอยไปครับ อันดับรองลงมาต้องกล้าเสี่ยงที่จะลุยเข้าไปครับ เพราะธุรกิจที่เดินต่อไปนั้น มีทั้งโอกาสขาดทุนและกำไร นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเจออย่างแน่นอนครับ 3. ต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการใหม่ เพราะการที่จะเข้าไปแข่งขันกับกิจการเดิมๆ หรือสินค้าที่มีอยู่ในตลาดนั้นจำเป็นต้องมีความคิดใหม่ๆ และสร้างสรรค์ เพื่อสร้างโอกาสให้กับสินค้าของเรา แต่ไม่ใช่เพ้อฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ 4. ต้องไม่ท้อถอยง่ายๆนะครับ ผู้ประกอบการใหม่จะต้องมีความอึด ความอดทน มุมานะ โดยเฉพาะเริ่มแรกของการทำธุรกิจใหม่ๆ ความมุมานะไม่ย่อท้อต่อความลำบาก และความมุ่งมั่นที่จะทำให้ธุรกิจที่คุณสร้างนั้นประสบความสำเร็จได้ครับ และหวังที่จะเก็บดอกออกผลในอนาคตได้อีกด้วย 5. ต้องใฝ่รู้เสมอ ผู้ประกอบการใหม่จะต้องมีความตื่นตัวใฝ่หาความรู้เพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ต่อสินค้าที่เราผลิตให้ทันสมัย และปรับเปลี่ยนเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี แถมยังเป็นการปรับปรุงงานต่างๆ ของเราด้วยครับ 6. ต้องมีวิสัยกว้างไกล โดยจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน แน่นอนว่าจะไปไหนและมีแนวทางในการดำเนินการธุรกิจอย่างไร คล้ายกับการยิงธนูนั่นแหละครับ ว่าจะต้องเหนี่ยวยิงลูกธนูนั้นให้ถูกทิศทางและเข้าเป้าหมายนั่นเอง 7. ต้องมีเครือข่ายที่ดี โดยผู้ประกอบการใหม่จะต้องมีคนที่คอยชี้แนะ สนับสนุน มีแหล่งข้อมูลมาก และรวมไปถึงเพื่อนหรือญาติพี่น้องที่จะช่วยเหลือในยามภาวะฉุกเฉินครับ แต่สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีการทุกคนนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สามารถพาธุรกิจไปพบกับความสำเร็จได้นั้น มีหลายปัจจัยมากเลยทีเดียว แต่ยังไงทาง The Owner TV ยังเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกคน พาธุรกิจของตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะครับ